สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนมาชวนเพื่อนๆทำแผ่นแป้งตอร์ติญ่าจากมันหวานนะคะ เสร็จแล้วแอนก็มาทำอันนี้ต่อเลยเป็น quesadilla ไส้พิซซ่าไก่นะคะ ก็คือใช้แผ่นแป้งสองแผ่น นี่ค่ะแผ่นแป้งของเราที่พักไว้เย็นเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มแบบนี้เลยค่ะ นุ่มมาก สีก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมในตัวแป้งมีแค่สี่อย่างนะคะ ก็คือมันหวานแป้งเกลือแล้วก็ผงฟูค่ะ ก่อนอื่นเราก็บดมันก่อนนะคะ บดมันให้เขาละเอียดก่อน แป้งเนี่ยค่ะ แอนตวงมา สองร้อย กรัมนะคะ แต่ว่าที่ใช้จริงๆเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เนี่ยค่ะพอมันบดได้ที่เราก็จะมานวดประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นวดไป นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดใส่แป้งทีละนิดอะค่ะจนเขาจับตัวกันเป็นก้อนดีอะค่ะ ปริมาณแป้งที่ใช้เนี่ยค่ะ อาจจะไม่เท่ากันนะ มันขึ้นอยู่กับมันนะคะ นวดจนจับก้อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามานวดบนบอร์ดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ พอ นวดไปจนรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยติดมือค่ะ เราก็ปิดเขาไว้พักเขาไว้ สิบห้า นาทีนะคะ แอนเอาชามคว่ำปิดไว้เลยค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วก็มาตัดแบ่งนะคะ แอนตัดแบ่งเป็น แปด ชิ้นค่ะ แล้วก็คลึงเขาเป็นก้อนกลมๆนะคะ คลึงเขาเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็มารีดเนี่ยค่ะ รีดให้เขาบางที่สุดอะค่ะ ให้เขาบางที่สุดเลย อ่าเนี่ยค่ะ อีกแผ่นหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ตอนที่รีดเนี่ยค่ะ เราตั้งกระทะเลยนะคะ ตอนแรกเราตั้งกระทะไฟแรงๆก่อนเลย เสร็จแล้วพอเราใส่เขาลงไปอะค่ะ เราก็ใช้ไฟอ่อน นะคะ แล้วก็กลับด้านเขาตอนที่ขึ้นเป็นฟองอากาศ พออ่าสุกทั้งสองด้านนะคะ เราก็เอาเขาขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็สุกแล้ว เรียบร้อยแค่นี้เอง เพื่อนๆจะห่อผ้าไว้แบบแอนก็ได้หรือไม่ห่อก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาไม่ห่อก็นุ่มค่ะ สูตรนี้เพราะว่าเราใส่มันเนาะ มันก็จะนุ่ม อันนี้เกือบไหม้เลยค่ะ อันสุดท้ายแอนมัวไปเก็บของ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันเลย แอนใช้สี่แผ่นนะคะ ใช้ไก่สุกแล้วที่ต้มสุกแล้วก็แล้วก็ซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะ เป็นซอสพิซซ่าซอสมะเขือเทศที่แอนทำไว้นะคะ เราเอา แผ่นวางในกระทะ ทาน้ำมันนิดนึงนะคะ ด้านที่สีไม่เข้มอะค่ะ ไว้ข้างล่าง ใส่ซอสพิซซ่า แล้วก็ชีสตามด้วยไก่นะคะ แล้วเราก็โรยชีสอีกรอบหนึ่ง ด้านบน เนี่ยค่ะ ใส่จัดเต็มไปได้เลย โรยชีสอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบนะคะ ใช้มือกดๆเขานิดนึง เสร็จแล้วก็ไปตั้งกระทะ เอ่อ ตั้งไฟ ไฟกลางๆนะคะ พอเขาสุกเราก็กลับด้านใช้จานช่วยแบบนี้ค่ะ จะได้กลับง่ายๆ ด้านหนึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ ทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วนะคะ แค่ เอ่อ ให้ชีสละลายแค่นั้นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดพร้อมตัดเสิร์ฟได้เลยตอนอุ่นๆ อร่อยมาก เดี๋ยวคลิปนี้อันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ